อินค่ะ เกรซค่ะ
ไอค่ะ
ค่ะ
สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีชาว CatExpo ทุกคนนะคะ
เอ้ย ใจเย็น
ขอเสียงชาว CatExpo หน่อยค่ะ โอ
โอ้
คนเยอะมากจริงๆเนาะ
เป็นไง ใช่ตื่นเต้นตื่นเต้นเลย
ใช่ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของพวกเรา Pretzelle เลยนะคะ ที่ได้มาขึ้นแสดงที่ CatExpo นะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆ คนเยอะมาก
ใช่เป็นยังไงบ้างคะเอ่อเพลงเมื่อกี้แบบว่าพอจะคุ้นหูกันอยู่บ้างไหมคะ เอ้ยน่ารักอะ
ว้า
น่ารักมากเลยค่ะ
ว เพลงเมื่อกี้นี้ชื่อว่าเพลงอะไรนะคะ
ต้อง
โอ้
อุ้ย
มีคนรู้จักด้วยอ่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ก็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 สำหรับเพลงต่อไปนะคะใบให้ว่าเป็นเพลงที่อยู่ใน comeback ล่าสุดของพวกเราค่ะ
อืม
อืม
ล่าสุดเลยนะ